ที่นี่สถานีชุมแสง ที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลงให้ครบถ้วนถูกต้องสว่างราชตาคลีย่านและรถ
ขบวนรถ
เป็นสถานีต่อไป
เร็ว ด่วนพิเศษช่วยได้
สถานีชุมแสงนำออกการรถไฟแห่งประเทศไทย
ช่วย โดยสารที่
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางโดยรถไฟ
เก้าห้าหกครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีบริการได้รับใช้และบริการ
ก็ ออกจาก ชุมแสงถึงสถานี นครสวรรค์ลาดตาคลี ภาชีบุรี อยุธยา รังสิต ดอนเมืองถึงทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ก็ ในวัน มีรถพิเศษช่วยโดยสาร ที่เก้าห้าหกครับ ไปแล้ว